โรงเรียนมิตรภาพ 20 ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 บ้านหวัก ตำบลบ่อ อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี มีพื้นที่ทั้งหมด 4 ไร่ 1 งาน 54 ตารางวา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2507 สร้างขึ้นด้วยเงินของมูลนิธิมิตรภาพไทยอเมริกัน และสมทบกับเงินของประชาชนในท้องถิ่น มีนายจิ้น นินลักษณ์ เป็นครูใหญ่โรงเรียนมิตรภาพ 20 คนแรก ตราสัญลักษณ์โรงเรียนแสดงถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นของทั้งสองประเทศ ดังชื่อ มิตรภาพ Friendship สีขาว แดง น้ำเงิน และดวงดาวสี่ดวง ที่แสดงถึงธงชาติระหว่างประเทศไทยและประเทศสหรัฐอเมริกา ที่มีปณิธานว่าจะใช้การศึกษาเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต เสมือนตะเกียงวิเศษที่ส่องสว่างและสร้างสรรค์ความรู้ให้กับเด็กและเยาวชนต่อไป ปรัชญาโรงเรียน
นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี
อัตลักษณ์ของโรงเรียน ใฝ่ดี มีมารยาท สีประจำโรงเรียนคือสีแดง ขาว
ปัจจุบัน โรงเรียนมิตรภาพ 20 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 15 คน นักเรียนจำนวน 141 คน
เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนมิตรภาพ 20 ส่งเสริมให้ครูจัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการประชุมและปรับปรุงหลักสูตรของสถานศึกษา เพื่อให้ครูใช้เป็นกรอบแนวทางในการจัดการเรียนการสอนให้บรรลุตามตัวชี้วัด ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ต้องการให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีสติปัญญา และมีความสุข มีความสามารถด้านการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ คิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และมีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ การสื่อสาร และมีความรู้ทักษะเป็นพื้นฐาน มีสุขภาวะทางร่างกาย อารมณ์ สังคม อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข มีความภูมิใจในท้องถิ่น และมีความเป็นไทย ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและความหลากหลาย จากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายนั้น ส่งผลให้นักเรียนได้รับความรู้และมีความสามารถสร้างชื่อเสียง เกียรติยศ และสร้างความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียนของเรา รางวัลที่โรงเรียนมิตรภาพ 20 ได้รับ ในปีการศึกษา 2561 รางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 3 งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับชาติ ปีการศึกษา 2561 รางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2561
ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ณ จังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนมิตรภาพ 20 ได้ส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรส่งผลงานเข้าร่วมกิจกรรมการคัดเลือกผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศในการพัฒนาการอ่านออกและเขียนได้
ปีการศึกษา 2563 ผ่านการคัดเลือกผลงานด้านนวัตกรรม คือโครงการ 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ของโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล
รางวัลตราบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ปีพุทธศักราช 2564
ขอขอบคุณคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ที่ทุ่มเท แรงกาย และแรงใจในการทำงาน ผลิตนักเรียนที่มีคุณภาพ และสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนของเรา จนได้รับรางวัลคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล